สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะหวานก็กลับมานะคะ อัปเดตข่าวๆแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆทุกท่านที่สนใจในวงการบันเทิงของจีน แล้วก็ละครจีนรวมทั้งภาพยนตร์จีนนะคะ บางครั้งก็มีเกาหลีเข้ามาปนๆบ้างค่ะ แล้วแต่นะคะสำหรับ episode นี้นะคะ โอ้โห ดูข่าวแล้วก็ดีใจจังเลย มีความเป็นไปได้อย่างสูงนะคะ ที่ทางโยคูนั้นนะคะ จะได้นำเอาคุณเฉินเจ๋อหยวนแล้วก็น้องจ้าวลู่ซือมาแสดงในซีรีส์จีน costume โบราณนะคะ โรแมนติกอิงประวัติศาสตร์ แล้วก็การค้าค่ะ เรื่องม่านมุกม่านหยกนะคะ ซึ่งชื่อภาษาจีนก็คือZhuLianYuMu ค่ะ โอ้ยสำหรับเรื่องนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาได้ขึ้นป้ายไว้ตั้งแต่แรกเลยว่านางเอกนั้นก็คือน้องจ้าวลู่ซือนะคะ ส่วนทางด้านตัวเอกแล้วก็พระเอกของเรื่อง คือในเรื่องนี้นวนิยายต้นฉบับเนี่ยนางเอกของพวกเราเป็นตัวเดินเรื่องค่ะ เพราะฉะนั้นบทบาทของน้องจ้าวลู่ซือก็จะเป็นบทบาทที่สำคัญที่สุดในเรื่องนะคะ ส่วนตัวของผู้ชายนั้นจะมีมาลุมลักนางเอกของพวกเรานะคะ ตัวที่เป็นตัวใหญ่ๆเลยก็จะมี3ตัวละครด้วยกัน แล้วก็จะมีตัวละครที่เป็นพระเอกนะคะ ที่ได้คู่กับนางเอกนั้นมีเพียงแค่คนเดียว ซึ่งตอนแรกเขาขึ้นชื่อไว้นะคะ ว่าทางโยคูนั้นติดต่อทางคุณเฉินเฟยวี่มาแสดงนะคะ พวกเราก็คงคุ้นหน้าคุ้นตาน้องเขาเป็นอย่างดีเนาะ แต่พอมันเกิดเรื่องราวนะข่าวเมื่อพักใหญ่ๆมาแล้วนะคะ ก็ทำให้อาจจะเป็นไปได้ว่าเปลี่ยนได้นะคะ ก็น่าจะเป็นน้องเฉินเจ๋อหยวนเข้ามาแทนที่นะคะ แต่เราก็ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ว่าณตอนนี้แนวโน้มก็คือเป็นอย่างนี้จริงๆ เพราะว่าอย่างเรื่องแอบรักให้เธอรู้นั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ทางด้านของแฟนๆเนี่ยก็อยากจะเจอนะคะ อยากให้คุณเฉินเจ๋อหยวนกับคุณจ้าวลู่ซือนั้นได้พบกันอีกนะคะ ขอเป็นแบบจีน costume โบราณบ้าง เพราะว่าทั้งคู่นี้ก็ได้เล่นจีน costume โบราณมาแล้วหลายเรื่อง แต่ว่ายังไม่เคยได้เจอกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวๆกันค่ะ สำหรับข่าวนี้หวานเอามาจาก Sohu Entertainment นะคะ แต่ว่าก็ได้เข้าไปอ่านใน 163.com ในฟอรัม Entertainment เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือทิศทางของบล็อกเกอร์ทั้งหลายที่ลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องม่านมุกม่านหยกนี้นะคะ ก็ลงไปในทางเดียวกันหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะก็มีความเป็นไปได้อย่างสูงมากเลยที่ทั้งคู่นี้นะคะ ก็คือน้องจ้าวลู่ซือในบทของนางเอกนะคะต้วนอู่เนี่ยจะได้มาเจอกับพระเอกของพวกเราที่เป็นคุณเฉินเจ๋อหยวนนะคะ ตามข่าวนั้นก็คือว่าตั้งแต่เริ่มแรกที่มีโปรเจกต์ของเรื่องม่านมุกม่านหยกนี้นะคะ คือบทนั้นได้ส่งไปให้น้องจ้าวลู่ซืออ่านแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องจ้าวลู่ซือนั้นเรียบร้อยไปแล้ว แต่ว่าสำหรับคุณเฉินเจ๋อหยวนนั้นนะคะ ตามข่าวก็คือทางโยคูเพิ่งจะส่งบทไปให้นะคะ เพราะฉะนั้นทางคุณเฉินเจ๋อหยวนมีปัญหาอะไรไหมนะคะ เขาก็ได้พูดถึงนะคะ มีคนวงในเขาอ้างว่าคุณเฉินเจ๋อหยวนนั้นไม่มีปัญหาเลยค่ะ แล้วเขาดีใจแล้วก็ยินดีมากๆที่จะร่วมงานกับน้องจ้าวลู่ซืออีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม โอ้ <laughs> ให้สัมภาษณ์กันมาถึงขนาดนี้เลยนะคะ แล้วในเรื่องนี้นะคะก็จะมีฉวนเพยหลุนมาเข้าร่วมเรื่องนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเขานั้นเป็นดาราอาวุโสแล้วก็เป็นดาราที่มีฝีไม้ลายมือมากๆเลยพร้อมทั้งเก่งในเรื่องของเครื่องแต่งกายด้วยค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมของดาราของจีนคอสตูมโบราณนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีชื่อของคุณฉวนเพยหลุนขึ้นมาด้วยนะคะสำหรับท่านนี้นั้นได้รับการนับถือแล้วก็เรียกว่าเหล่าซือที่มีประสบการณ์สูงมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่านวนิยายต้นฉบับของเรื่องม่านมุกม่านหยกนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะสำหรับเรื่องนี้จะเป็นนวนิยายที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงในยุคโบราณนะคะ ที่แบบว่ามีความตั้งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตโดยการทำธุรกิจนะคะ อันนี้เป็นจีนคอสตูมโบราณนะเพื่อนๆ ทีนี้ก็จะเล่าเรื่องราวนะคะของนางเอกของพวกเรานี่แหละ ที่จะต้องเป็นผู้ที่หยิบไข่มุกให้ได้ในช่วงของเทศกาลเรือมังกรนะคะ มันเป็นตำนานด้วย ทีนี้ในกระบวนการที่นางเอกของพวกเรานั้น ค้นหาว่าตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนั้นเป็นใครแล้วประสบการณ์ชีวิตเป็นอย่างไรมาก็คือครอบครัวตระกูลพ่อแม่เป็นใครแล้วทำไมนางถึงมามีชีวิตที่เป็นแบบปัจจุบันนี้นะคะ มันมีความลับที่เป็นปมของเรื่องนั้นค้างคาไว้อยู่ค่ะสำหรับนะคะตัวของผู้ชายที่จะมาพัวพันกับนางเอกของพวกเรานั้นจะมี3ตัวละครใหญ่ๆ ซึ่งเอาเป็นว่าดีทุกตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแคสมาหล่อทุกตัวละครนี้แย่เลยนะ ตัวละครที่เป็นพระเอกเลยที่จะได้คู่กับนางเอกก็คือจางจินหรันนะคะ ตัวนี้หวานว่าน่าจะเป็นน้องเฉินเจ๋อหยวนนี่แหละที่มารับบทนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วก็มีชายอีก2คนก็คือเย่อุ่นซิวแล้วก็มีเจิ้งจื่อเหิงนะคะ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะนำใครมาแคสสำหรับ2ตัวละครนี้นะคะ แต่ก็ได้ยินชื่อของน้อง จื่อฉีคนหนึ่งนะคะเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันแต่เอาเป็นว่านะคะบทของจางจินหรันถ้าเกิดว่าคุณเฉินเจ๋อหยวนรับแสดงก็ต้องเป็นตัวนี้นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ได้ลงเอยนะคะแต่งงานอยู่กินกับทางนางเอกของพวกเรานั่นเองค่ะก็ถือได้ว่านะคะตัวของฝ่ายชายนั้นจะเป็นบทส่วนใหญ่แล้วรวยๆทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ ธุรกิจในเรื่องนี้คือธุรกิจในเรื่องของเครื่องประดับค่ะซึ่งทางด้านของพระเอกของพวกเราก็มีส่วนในการสนับสนุนนะคะทางด้านนางเอกนั้นเป็นอย่างมากเพราะว่าสายธุรกิจนะคะคือพระเอกนั้นมีตำแหน่งที่ใหญ่โตอยู่แล้วนั่นเองค่ะก็มาช่วยนางเอกที่ทำธุรกิจในเรื่องราวของเครื่องประดับนี้นะคะซึ่งในเรื่องม่านมุกม่านหยกนะคะก็นางเอกเนี่ยเป็นตัวดำเนินเรื่องอย่างที่หวานบอกไปนะคะแล้วก็จะมีเครื่องประดับสวยๆงามๆนะคะรวมทั้งนางเอกของพวกเราก็เข้ามาสู่วงการเนี่ยผู้ประกอบการด้วยนอกจากนี้แล้วก็ การทำการค้ามันก็ไม่เคยราบเรียบนะไม่เคยง่ายๆนะคะก็จะมีสงครามทางธุรกิจด้านเครื่องประดับนี้ด้วยนะคะโดยที่มีราชสำนักนั้นยื่นมือเข้ามาแทรกแซงแล้วก็มีพระเอกของพวกเรานะคะจะเป็นตัวที่คอยแบบว่าปัดเป่าปัญหาต่างๆให้กับนางเอกของพวกเรานี่แหละค่ะทีนี้สำหรับเรื่องนี้นะคะโอ้โห ก็อย่างที่หวานบอกไว้แล้วว่าตั้งแต่ตั้งโปรเจกต์มานะคะทางโยคูนี้ก็ได้วางตัวนางเอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นน้องเจ้าลู่ซือนั่นเองนะคะเพราะว่าก็เล่นให้กับโยคูมาเรื่อยๆเลยนะคะสลับกับทาง Tencent Video เนาะก็เดี๋ยวเราต้องดูกันว่าเดี๋ยวจะมีซีรีส์ของทางค่ายไหนชิงเปิดก่อนนะคะเพราะว่าน้องเจ้าลู่ซือมี list ของรายชื่อละครนะคะที่รอเปิดกล้องอยู่แน่ๆเลยอ่ะ3เรื่องนะคะส่วนสำหรับอีก2เรื่องก็คือยังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นกองไหนที่พร้อมก่อนเปิดก่อนได้เปิดก่อนเลยนะคะ <laughs> สำหรับน้องเจ้าลู่ซือพวกเรารออยู่แล้วใช่ไหมคะทีนี้นะคะสำหรับคุณเฉินเจ๋อหยวนนั้นนะคะด้วยคำพูดดีๆนะคะที่แบบประมาณว่าเขายินดีที่จะเล่นกับน้องเจ้าลู่ซือนะคะไม่ว่าจะบทบาทไหนก็ตามนะคะเป็นอะไรที่ทำให้พอใครได้อ่านข่าวนี้แล้วก็มีความรู้สึกแบบดีๆมากๆเลยนะคะกับคุณเฉินเจ๋อหยวนมากขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็พอนึกถึงบทบาทของเขาในการเป็นต้วนจ่าฉูในแอบรักให้เธอรู้มันก็ยังกุ่นๆอยู่ในใจนะคะเอาเป็นว่าในเรื่องนะคะพระเอกนั้นเหมือนกับเป็นตัวสนับสนุนนางเอกนะคะเขาเก่งทั้งบุญและบูเลยค่ะมีความเป็นบุญก็คือกวีเก่งมากๆมีความสง่างามมีจิตใจดีแล้วก็มีความที่อ่อนโยนด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วยังฉลาดมากๆเป็นอัจฉริยะทางธุรกิจค่ะเขานั้นนะคะสำหรับตัวละครจางจินหรันพระเอกที่ได้คู่กับนางเอกก็คือได้แต่งงานกันเนี่ยคือมีกลยุทธ์พิเศษในการจัดการนะคะเรื่องราวของธุรกิจแล้วก็มีทักษะในการวางแผนค่ะซึ่งเขานั้นได้ให้ความช่วยเหลืออย่างมากมายเลยนะคะในเรื่องของกิจการอาชีพการงานของนางเอกของพวกเราค่ะพออ่าน character ของตัวละครพระเอกแล้วนะคะก็เห็นได้ว่าคุณเฉินเจ๋อหยวนนั้นเหมาะสมเป็นอย่างมากค่ะ <laughs> เพราะว่าดูแล้วมีความหวานมีความอ่อนโยนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ดวงตาก็มีแววของคนที่มีไหวพริบแล้วก็ฉลาดรวมทั้งคุณเฉินเจ๋อหยวนนั้นเคยแสดงนะคะในจีน costume โบราณมาแล้วหลายเรื่องเนาะพอแต่งตัวแล้วเราก็เห็นว่าเขาก็หล่อมากๆเลยนะคะไปอีกลุคหนึ่งเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณเฉินเจ๋อหยวนก็จะเป็นจางจินรันนะคะเป็นพระเอกที่มีจิตวิญญาณแล้วก็น่าจะเดินออกมาจากในนิยายต้นฉบับอีกอย่างแน่นอนเลยนะคะส่วนสำหรับน้องเจ้าลู่ซือนั้นนางเอกนั้นนะคะทักษะการแสดงของเจ้าลู่ซือคงไม่ต้องพูดถึงเนาะแบบละเอียดอ่อนแล้วก็ดีมากๆแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดแล้วก็นอกจากนี้แล้วเรายังเห็นอีกนะคะว่าจากเรื่องแอบรักให้เธอรู้มีการเป็นแบบเทรนเนอร์เป็นติวเตอร์ให้กับคุณเฉินเจ๋อหยวนด้วยเพราะฉะนั้นความ สัมพันธ์ของทั้งคู่นี้ดีมากๆเลยเรียกได้ว่ามิตรภาพเหนียวแน่นนะคะก็ตอนนี้มีเรือใช่ไหมแล้วก็เป็นเรือที่แบบค่อนข้างจะแข็งแรงด้วยของคนที่สนับสนุนให้คุณจ้าวลู่ซือกับคุณเฉินเจ๋อหยวนเป็นคู่กันนะคะแต่ก็ช้าๆหน่อยค่ะเพื่อนๆมันเกิดขึ้นในทุกเรื่องอยู่แล้วนะคะมีเรือออกมาหลายๆลำอยู่ตลอดเวลาค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็มารอกันดีกว่าว่าตกลงแล้วจะฟันธงนะคะเคาะออกมาในเรื่องม่านมุกม่านหยกเนี่ยเป็นคุณเฉินเจ๋อหยวนหรือเปล่านะคะแต่ว่านางเอกนั้นแน่นอนว่าเป็นน้องจ้าวลู่ซือค่ะก็อย่างที่หวานเน้นอีกทีนะคะว่าเรื่องนี้ทางโยคูเนี่ยคือเปิดตัวมาพร้อมชื่อของจ้าวลู่ซือเลยนะคะข่าวยังมีมาอีกว่าตอนนี้ได้เริ่มเตรียมตัวแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผลิตแล้วก็แบบหาดาราเข้ามาสมทบนะคะให้เต็มเรื่องแล้วก็อยากจะเปิดกล้องเร็วๆนะคะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องไหนจะเปิดก่อนถ่ายทำก่อนเดี๋ยวเราต้องมาดูข่าวกันอีกทีหนึ่งนะคะแล้วถ้ามีอะไรอัปเดตหวานจะรีบมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังเลยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆรักษาสุขภาพดีๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ